อันนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวเล็กๆของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะปลูกเป็นผักรวมมิตรสารพัดนะคะ ลูกค้าที่มาขอผักนะคะ พวกใบแมงลงแมงลัก เวลาไปแกงหน่อมงหน่อไม้ก็มาเอาที่นี่แหละค่ะ แล้วก็สำหรับวันมื้อนี้นะคะ ก็ว่างค่ะ ก็เลยลงมาถ่ายคลิปวิดีโอสวนไผ่ให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะคะ เพราะว่ามื้อนี้นะคะก็อยากที่จะมาให้ชมนะคะว่าทำยังไงหน่อไม้ถึงออกดีแท้นะคะ ก็ทั้งที่ฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้างนะคะ แต่ทำไมหน่อไม้เนี่ยถึงบอกว่ามีทุกวันมันแม่นแท้บ่นะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นสวนไผ่เล็กๆของเรานะคะ ที่เราปลูกผสมปนเปกันไปนะคะ หลายๆสายพันธุ์ <laughs> ประมาณ2สายพันธุ์นี่แหละค่ะก็คือกิมซุงกับหน่อไผ่หวานนะคะ ซึ่งเราวันนี้เราจะพามาดูหน่อกิมซุงนะคะ เห็นไหมคะ ออกอย่างมากนะคะ พี่น้องจ๋านี่ขนาดลุงมนตัดไปวางไว้ให้แล้วนะคะ6หน่อ7หน่อนะคะ อยู่ข้างบนนะคะเนี่ยตอนนี้นะคะในกอเนี่ยมันกำลังแตกออกอีกพรุ่งนี้ก็จะได้ตัดอีกนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับกิมซุงเนี่ยถ้าเกิดมันมีน้ำนะคะ เลี้ยงลำต้นมันตลอดทั้งปีเนี่ยมันก็สิออกตลอดทั้งปีนะคะ ลุงมนก็จะต่อท่อประปานะคะลงมา แต่ว่าเราใช้น้ำในบ่อในสระนะคะ เวลาฝนตกลงมาเนี่ยลุงมนเนี่ยจะคัดน้ำเข้าบ่อนะคะ ก็คือให้ทางน้ำไหลลงบ่อของเราเนี่ยนะคะ เวลานั้นก็จะไดขึ้นมาไว้ในโอ่งในถัง แล้วก็ปล่อยตามท่อประปาลงมาเลยนะคะ มันก็สิออกทั้งปีชุ่มชื่นในกอมัน แล้วก็ลำกอของมันเนี่ยไม่ต้องเอาไว้เยอะนะคะ เอาไว้พอประมาณนะคะ อันนี้เป็นหน่อไผ่หวานนะคะ มาดูกันจะหักไปนะ แล้วก็มื้อนี้ก็ทำน้ำพริกกะปินะคะ ต้มหน่อไม้เสร็จแล้วก็เลยแบ่งไว้กินจักหน่อยแซ่บๆค่ะ
แซ่บมาก
หวานจ้วยเลยนะคะ
ลองดิ